สวัสดีทุกคน มีใครบ้างนะคะ ไปนาบ้างนะคะ ช่วงหน้าฝนนะคะ หรือหน้าดำนา หน้าที่เราขุดมันนะคะ ขุดมันอะไรก็แล้วแต่ที่ไปนาหากบหาเขียด แม้แต่กระทั่งและกลางวันและกลางคืนนะทุกคน พี่น้องหลายคนเคยไปนั่งในเถียงนา แล้วเจอดีอะไรที่มันแปลกๆได้มั่งนะคะทุกคน วันนี้เราก็มาเล่าเรื่องหนึ่งมีคนหนึ่งนะคะ ให้ชื่อว่า ลุงบีนะ นามสมมติ เขาไม่อยากให้เอ่ย เอ่ยชื่อด้วยกันนะคะ ก็เมื่อหลายวันก่อนที่อุดรฝนตกมากนะคะ ฟ้าร้องกระหน่ำ และเขาก็คิดว่าเออ ฝนตกแบบนี้อึ่ง อึ่งกบน่าจะออกนะคะ ลุงบีนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เช่นสวิงจับกบนะคะ แล้วก็ แล้วก็เบ็ดตกปลาอะไรพวกนี้ที่เขาเรียกว่าจะไปหา แล้วก็ถุงเขียวจับอึ่งนะคะ เอาไว้ถ้าเราได้แบบว่า ได้อะไรมาถุงเขียวก็จะเอาไว้กบไว้ใส่อึ่งไว้ใส่อะไรแบบนี้นะทุกคน คราวนี้เขาก็ไปประมาณออกจากบ้านในสามทุ่ม ขับรถตามปกติเลยนะเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนพี่น้อง เพื่อนเพื่อนคิดไหมว่าว่าถ้าเราไปคนเดียวอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้น และทุกคนกลัวไหมนะคะทุกคน แต่ลุงบีเขาไม่กลัวนะ มันเป็นความชินสำหรับที่คนชอบออกหากิน อย่างเช่นพวกของธรรมชาติ กบเขียดอะไรพวกนี้ปลาเปอร์เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว และคราวนี้เขาไปที่นา อยู่แถวเนี้ยเขาจะเรียกว่านาพันนะคะ นาพันคืออะไรก็เป็นแหล่งที่เขาปลูกข้าวปลูกน้ำปลูกน้ำนั่นแหละ แต่ช่วงนี้เขายังไม่ได้ปลูก เพราะยังไม่ได้ถึงฤดูนะคะ เขาก็ไปฝนมันตกหลายนะ เขาก็เลยไปออกไปจับอึ่ง คราวนี้เขาไปออกได้ประมาณเดินจับหาไฟโคม ไฟโคมเล็กๆเขาจะติดอยู่ตรงนี้ เขาก็เดินหาเดินอะไรไป แล้วเขาก็ได้อึ่งมามาประมาณสัก โอ้หลายเติบอยู่นะหลายเติบอยู่ถ้าชั่งก็ประมาณครึ่งโลได้กบตัวหนึ่ง กบก็หลายใหญ่อยู่นะคะทุกคน ใหญ่อยู่ประมาณหนึ่งคราวนี้เขาก็เมื่อย เมื่อยเขาก็เลยไป นั่งอยู่เถียงนาอยู่ตรงหนึ่งใต้ต้นมะม่วงนะ ตอนทีแรกเขาเดินไปเขาก็เห็น เห็นเหมือนมีคนอยู่นะเดิน รอบๆอยู่เถียงนาเขาก็คิดว่าเออน่าจะเป็นคนที่ หากบหาเขียดอยู่แล้วนะคะทุกคน คราวนี้เขาก็เดินเข้าไปใกล้ๆใกล้ๆ ใกล้จะถึงเพราะเขาจะไปนั่งพักอยู่เถียงนานั้นล่ะ และคราวนี้เขาก็ ไปถึงเขาบ่เห็น เขาบ่เห็นคนคนนั้น แต่เขาคิดว่ารูปลักษณะอาจจะน่าจะเป็นผู้ชายอยู่แล้วเพราะผู้หญิงจะไม่ออก ไปหากินกลางคืนแบบนี้ผู้เดียวเด้อ บัดนี้ก็เข้าไป ถึงแล้วเขาก็ไม่เห็นเออเขาก็ไม่ได้คิดอะไร เขาก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ว่านั่งสักพักพักหนึ่งเหมือนเขาสึกง่วง สึกง่วงก็จะเออก็จะหลับสักงีบหนึ่งเพราะว่า ประมาณตีสองตีสามเพิ่นเขาก็จะออกไปหากบอีกสักหน่อยเขาก็จะกลับบ้านเด้อ พันนี่เขาก็ได้เสียงกรอกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ข้างป่าไม้ไผ่ เพราะมันมีต้นมะม่วงฝั่งนึงก็จะเป็นป่าป่าไม้ไผ่ใช่ไหม ช่วงระหว่างเนี้ยมันจะมี เถียงนา เขาก็จะได้เสียงป่าไผ่ ก็แก๊กก็แก๊ก เขาก็อ้าวใครเสียงอะไรวะเขาก็ไม่ได้สนใจเขาก็นึกว่าตะลุงคนนั้นนะ คราวนี้ เขาก็จะหลับพ้อยไปอีกเขาได้เสียง ฮือ ฮือ ฮืออย่างเงี้ย ฮือเสียง เสียงเขาฮือแบบคนหนาวคนยัง เขาก็ดูว่าตาลุงนี่เป็นยังคือปะลงเจ้าสิ แบบนี้อะไรประมาณนี้ สักคราว เขาก็ได้เสียงแบบเหมือนคนกินยังยำหยับยำหยับยำหยับ เออ ลุงแกก็เลยเดิน ลุกขึ้นมาแล้วก็เดินตามหาเสียง เสียงเสียงที่เขาได้ยินฮือฮือ ลักษณะเขาก็ไปเห็นอยู่เห็น ลักษณะของชายคนนั้นเขาจะใส่เสื้อ ลายสก๊อตแขนสั้น ใส่กางเกงมอห้อม เขาเรียกกางเกงอะไรเกงผูกเอว เออขายาวนั่ง งุบงับงุบงับงุบงับ เออเขาว่าเอ๊ะตาลุงนี่เฮ็ดหยังวะ เขาก็ลุง แต่ว่าคน คนอีสานเขาจะเรียกพ่อพ่อเฮ็ดหยัง พ่อเฮ็ดหยังพ่อเขาบ่ตอบ คราวนี้เขาก็เลย เขาเรียกว่าอะไรอะ สักคราวนึงเขาก็ว่าจะจะไปจับ จับอยู่ตรงบ่า ให้หยังพอ เขาก็เงยขึ้นมาแล้ววืด บัดดีขากบ ขากบนี่ อย่างนี้เลยฉีกออกมาอย่างนี้เลย ปากเนี่ย เขารู้ฮู้ทันทีเลยเด้อ ฮู้ทันทีว่าบ่บ่แม่นคนแล้วบ่แม่นแล้ว วิ่งแต่เอวิ่งเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาจะทิ้งของที่เขาหาได้เด้อ ฟ้ามีด ฟ้าถุงเขียว ฟ้าไฟโคมได้วิ่งป่าลาบ เชื่อไหมทุกคนว่าเขากลับมานี่ ทรงจะเป็นไข้นะ ทรงเป็นไข้แต่ไม่ถึงกับหัวโกน ทรงจะเป็นไข้ พอหายจากไข้ได้วันสองวัน ก็มาเล่าสู่กันฟัง แต่เขาก็เรื่องลืออยู่แล้วเรื่องนาพันธุ์เขาจะมีเจ้าที่เจ้าทาง พวกผีโพงพวกอะไรเงี้ยเขาสิมากิน เขาจะมาเฝ้านาเฝ้าอะไรแบบนี้นะทุกคน ก็เป็นอีกเรื่องเรื่องที่ตาบีเล่าให้ฟัง ก็อย่าลืมนะคะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วถ้ามีคอมเมนต์อะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะทิ้งคำบรรยายนะทุกคนไว้ด้านล่างนะทุกคน มีอะไรที่คอมเมนต์ได้ก็คอมเมนต์มาเลยเลยนะ เดี๋ยวยายไปก่อนดื้อ สวัสดีจ้า